ในคลิปวิดีโอนี้ครับกลับมาอีกครั้งกับการ dupe unit และ gem ครับผมเพื่อนๆคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อนี้นะครับซึ่งกำลังเป็นกระแสอยู่ณช่วงเวลานี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ dupe unit dupe gem หรือแม้กระทั่งการใช้สคริปต์ในการดึง unit ของคนอื่นๆมาด้วยวิธีการเทรดนะครับผู้พัฒนาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกำลังแก้ไขปัญหานี้อยู่นะครับเพราะว่ามันระบาดเยอะมากเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปเซิร์ฟรวมให้เพื่อนๆดูก่อนดีกว่าเนาะขอกลับมาเซิร์ฟเดิมดีกว่านะครับเพื่อนๆไปเซิร์ฟรวมไม่ได้เลยนะครับผมไม่ได้พูดสักทีครับมีแต่คนขอร้องให้เซ็น unit โอเคเรามาเข้าเรื่องของเรากันนะครับผมก่อนอื่นเลยขอพูดถึงเรื่องของ gem ก่อนนะครับเราไปทีละเรื่องนะพอดีว่ามันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะมากนะครับเพื่อนๆเรื่องของการ dupe gem ที่กำลังระบาดอยู่ณช่วงนี้นะครับเพื่อนๆเขา dupe กันยังไงนะครับผมและ dupe เนี่ยมันจะมีผลอะไรต่อเราบ้างนะครับคลิปนี้เป็นกรณีศึกษาอีกแล้วนะครับผมไม่ใช่ว่าผมพูดจบปุ๊บเพื่อนๆไปหาโหลดโปรแกรมมา dupe gem ตามนะครับผมไม่ใช่นะอันนี้ผมไม่ได้มาทำการ dupe gem ให้ดูนะครับเพื่อนๆแต่จะมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่ามันมีหลายคนเนี่ยที่เขาใช้โปรแกรมในการ dupe gem ขึ้นมานะครับตั้งแต่มีระบบไปรษณีย์อัปเดตเข้ามาในการ dupe เกิดเยอะมากนะครับผมมันเป็นช่องโหว่ครับซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้เพราะว่าผมไม่ใช่สายนี้ไงเพื่อนๆแต่สังเกตได้จาก Pet Simulator 99 หรือว่า Pet Simulator X นะครับพอมีระบบ Post Office อัปเดตเข้ามาปุ๊บนะครับเรียบร้อยเลยครับกลายเป็นว่ามีหลายคนที่เขา dupe ผ่านตรงนี้แหละนะครับเพื่อนๆย้อนกลับไปอีกนิดนึงในปี 2023 ครับต้องเล่าเท้าความให้ฟังก่อนนะครับเพื่อให้หลายๆคนเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับเผื่อบางคนเขาเพิ่งมาเล่นไงใน Toilet Tower Defense ครับวิธีการที่เพื่อนๆจะมี gem มีได้แค่วิธีเดียวเท่านั้นในปี 2023 ช่วงนั้นนั่นก็คือการซื้อผ่านช็อปตรงนี้นะครับผมโดยการใช้ Robux ซื้อนะครับเพื่อนๆแล้วระบบ gem เนี่ยถูกอัปเดตเข้ามาที่หลังใน Toilet Tower Defense นะครับไม่ใช่ว่าเปิดตัว Toilet Tower Defense เกมใหม่มาปุ๊บระบบ gem อัปเดตเข้ามาเลยไม่ใช่นะเพื่อนๆอัปเดตเข้ามาตามหลังนะครับผมซึ่งเป็นเวลาที่นานอยู่เหมือนกันเท่าที่ผมจำได้ประมาณเดือนกว่าๆมั้งถ้าจำไม่ผิดนะหรือไม่ก็2เดือนนี่แหละนะครับทีนี้วิธีการที่เพื่อนๆจะมี gem ก็คือการใช้ Robux ซื้อแบบที่บอกนะครับผมนั่นหมายความว่าการที่เราจะได้ gem จากใน Toilet Tower Defense ณช่วงเวลานั้นถ้าเราไม่ซื้อเราก็จะต้องเอา unit ไป trade แลกกับคนที่มี gem นะครับผมมันจะยังไม่มีระบบ Marketplace ในการตั้งขายของแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะครับและระบบ quest เนี่ยถูกอัปเดตเข้ามาทีหลังนะครับอัปเดตเข้ามาทีหลังแจก gem ต่อให้เพื่อนๆเก็บครบหมดทุก quest ตั้งแต่เกมอัปเดตระบบ quest เข้ามาเราก็ไม่มีทางฟาร์ม gem ได้ถึง 10,000 gem โดยการเก็บ gem ตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเขาให้น้อยมากเราก็เห็นกันอยู่นะครับรายวันวันละ15 gem รายสัปดาห์วันละ100นะครับผมไม่ถึง100ด้วย80นะครับเพื่อนๆดูดิเห็นไหม มันเป็นอะไรที่น้อยมากในการที่เราได้รับตรงนี้นะครับแต่มีอีกหลายคนเยอะมากนะครับผมที่เขามี gem แบบเป็นล้าน gem เลยเพื่อนๆโดยที่เขาแทบจะไม่เติมสักบาทเลยนะครับผมถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมมันมีความเป็นไปได้แต่มันก็น้อยมากๆนะครับเพราะคนที่รวยที่สุดใน Toilet Tower Defense คนที่เขาเป็น partner เขาเก็บครบหมดทุก quest แล้วก็เติมแล้วก็ทำคอนเทนต์ Toilet Tower Defense มาตลอดนะเติมหมดเป็นแสนนะครับเพื่อนๆหลายแสนเลยแหละเขามี gem อยู่แค่ 400,000 gem เองพร้อมกับ unit อีกเยอะแยะมากมายต่อให้ขาย unit ได้หมดนั่นก็ไม่มีทางถึงล้านนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเห็นใครที่มี gem แบบหลักล้านเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยนะครับผมมันชัดเจนมากๆแค่หลักหลายแสนนี่ก็สงสัยแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก็แล้วกันเนาะเราเก็บไปทีละข้อมูลนะครับเพื่อนๆอันนี้คือข้อมูลที่เรา partner เขาเก็บรวบรวมมานะครับคนแรกเห็นไหมครับผม dupe ไป 17.9 ล้าน gem นะครับผมโอ้โห dupe โหดเหมือนโกรธเพื่อนร่วมทีมนะครับผมปกติเราก็ dupe กันแค่แสนสองแสนไม่ให้จับได้ dupe ไป 17 ล้านขนาดนี้นะครับผมยังไงก็ตรวจเจอแน่นอนนะครับและมีการใจดีซื้อซานต้าทีวีแมนในราคา 300,000 gem ด้วยนะแหมโหดจริงๆนะครับผมคนที่เขา dupe มานะครับถัดมาเป็นเบคอนเพื่อนๆเบคอน dupe ไป 700,000 กว่านะครับอันนี้เขา cap มาให้ทั้ง ID เลยนะครับผม 700,000 นะโอ้โหคุณมีเยอะไปไหมนะครับทั้งที่คุณมีเหรียญแค่65เองแต่ว่าคุณมี gem ถึง 760,000 นะเพื่อนๆคิดดูดิเมื่อกี้นี้ว่าโหดแล้วแต่อันนี้โหดกว่านะครับผม0เหรียญแต่1ล้าน gem นะครับเพื่อนๆ บอกเลยว่ามีคนไทยด้วยนะผมเซอร์ไพรส์มากๆนะครับผมแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ตกใจอะไรแหละรู้อยู่แล้วคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผมเพื่อนๆสำหรับคนที่ dupe ไปเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วผู้พัฒนาเขาไล่เก็บหมดมันหนีไม่พ้นจริงๆต่อให้คุณ dupe gem ขึ้นมาแล้วก็ย้าย ID นะครับผมไม่ว่าจะไปหลบ ID ไหนก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะตามไล่ลบจนหมดนะครับผมแต่ทีเนี้ยผมว่าลบมันไม่พอนะถ้าถามความคิดเห็นของผมเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วผมมีประสบการณ์เคยซื้อ gem จากคนที่ dupe แต่ผมไม่รู้ว่าเขา dupe ไม่ใช่ Toilet Tower Defense นะครับเพื่อนๆขอเล่าให้ฟังหน่อยนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งในช่วงนั้นเนี่ย Toilet Tower Defense ปิดนะครับถ้าเราจำกันได้นะมันจะมี Back to Tower Defense เนี่ยนั่นแหละครับผมซื้อ gem มาจากเกมนั้นแล้วผมก็ไม่รู้ไงว่าคนที่เขาเอา gem มาขายเนี่ยเขา dupe ปรากฏว่าตื่นเช้ามาคือ gem ที่ซื้อด้วยเงินจริงๆอ่ะหายหมดเลยนะครับเพื่อนๆมันก็จะโดนลบแบบนั้นนะครับแต่ทีนี้ใน Toilet Tower Defense ผมว่าถ้าแบบ ลบอย่างเดียวอ่ะมันไม่พอนะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ย เขาไม่ได้ซื้อมาบางคนคือเขาตั้งใจ dupe เลยแหละเขารู้ว่าเฮ้ยมันมีโปรแกรม dupe เนี่ยก็อยาก dupe อยากได้ทางลัดอย่างเงี้ยผมว่าคนที่แบบ dupe ขึ้นมาเนี่ยควรจะโดนแบนไปเลยนะครับปิด ID ถาวรไปเลยมากกว่าการที่แบบไล่ลบเฉยๆนะครับผมถัดมาคือเรื่องของการ dupe unit ครับผมสำหรับวิธีการ dupe unit ก็เหมือนกันกับการ dupe gem เป๊ะๆซึ่งเป็นสคริปต์เดียวกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วการ dupe unit เนี่ย มันแตกต่างจากการ dupe gem ยังไงนะครับผมหลายๆอย่างมันมีความคล้ายกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าความซวยเนี่ยมันจะไปเกิดกับคนที่เขาไม่รู้ไม่ชี้ซะมากกว่านะครับผมยังไงครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมไปซื้อ unit มาตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมเองไม่รู้ว่า unit ตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวที่ dupe มานะครับอย่างเช่น Hyper Upgrade Titan Speakerman อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับเพื่อนๆมีคนขายในราคา 22,000 gem แล้วคนถัดมาขายแค่ 15,000 ผมเห็นราคาถูกปุ๊บมี gem แค่นี้ดึงมาเลยนะครับตื่นเช้ามา unit หาย gem เราก็เสียไปโดยเปล่าประโยชน์นั่นหมายความว่า unit ที่เราได้มาคือ unit dupe นะครับเพื่อนๆมีหลายคนเจอไปแล้วนะตื่นเช้ามาแล้วแบบ unit หายเองเนี่ยงงมากนะครับผมไม่ต้องงงนะคือ unit เรา dupe นั่นเองนะครับไอ้ gem ที่เราเสียไปก็คือเสียไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะซื้อ unit ที่มีราคาแพงๆนะครับผมเราจะต้องเช็คประวัติคนขายดีๆนะครับเพื่อนๆว่าคนขายเนี่ยเฮ้ยเป็นใครเบคอนหรือเปล่านะครับผมถ้าเป็นเบคอนนี่อันนี้คือสงสัยไว้ก่อนเลยนะครับว่าทำไมเขาเอาเบคอนมาขายนะหรือบางที ID หลักเขาของเต็มอะไรแบบนี้แต่บางกรณีคือไม่ใช่นะครับผมก็คือเอา ID เบคอนไป dupe มาแล้วก็มาขายนะครับพอเขาได้ gem จากการขายเขาถึงจะโอนไป ID หลักประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ระวังกันด้วยนะในส่วนของตรงนี้คือมันยังไม่มีอะไรที่แบบป้องกันได้แบบ 100% นะครับผมเราต้องระวังตัวเองดีๆครับ CrystalShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้มีสุ่ม ID ด้วยนะและมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจแอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอนลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแต่ถ้าเราจะซื้อภายนอกไม่ใช่ภายในนะครับผมอยากให้เพื่อนๆตรวจสอบเช็คประวัติดูดีๆนิดหนึ่งนะครับผมเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าเราควักเงินจากกระเป๋าของเราซื้อไงถ้าเราซื้อไปแล้วแบบเจอ dupe เนี่ยหนักกว่าเดิมอีกนะฮะเสียเงินจริงๆแล้วก็เจอของ dupe คือเสียเงินไปเปล่าไม่ได้อะไรนะครับผมอยากให้ตรวจสอบดูคนขายหน่อยนะฮะว่าคนขายเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนนะครับและขายมานานหรือยังมีประวัติด้านไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็มีหลายคนนะเพื่อนๆที่ผมเห็นนะเป็นมิจฉาชีพแฝงตัวอยู่ในกลุ่ม Toilet Tower Defense ในกลุ่ม Facebook เนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นด้านนี้โดยเฉพาะเลยคือ dupe unit มาแล้วก็มาขายนะครับ dupe gem ก็เช่นกันนะครับเพื่อนๆตรวจสอบดูดีๆนะครับผมถัดมาเป็นเรื่องสุดท้ายครับเพื่อนๆนั่นก็คือการใช้สคริปต์ดึง unit นะครับผมการใช้สคริปต์ดึง unit นี้นะครับแตกต่างจากทุกครั้งที่เราเคยเจอนะก่อนหน้านี้อาจจะมีการใช้สคริปต์ดึงแบบปกติก็คือดึงไปเลยนะครับหรือไม่ก็ใช้เทคนิคแบบไม่ใช้สคริปต์ก็คือสลับ unit โดยการอาศัยความเร็วตรงนี้เป็นหลักนะครับเพื่อนๆแต่มันมีสคริปต์รูปแบบใหม่มานะครับผมไม่รู้ว่าเป็นรูปแบบใหม่หรือรูปแบบเก่าเพราะว่าโดยส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอสคริปต์รูปแบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่เป็นวิธีการเทรดนะครับผมเทรดโดยการขอซื้อ unit ในราคา 70,000 gem อันนี้เป็นตัวอย่างที่แคปมาให้ดูนะครับจากทาง partner นะครับคนที่เขาเจอเนี่ยเพื่อนๆขาย Corrupted Cameraman ในราคา 70,000 gem 2 ตัวนะครับผมแล้ว gem ที่เขาใส่มาเนี่ยจริงๆคือ 7,000 นะครับแต่ด้วยตาเปล่าที่เรามองเห็นในหน้าจอของเราเนี่ยเราจะเห็นเป็น 70,000 นะครับเพื่อนๆ แต่พอเทรดไปเสร็จปุ๊บเราจะได้มาแค่ 7,000 gem นะครับผมโอ้อันนี้น่ากลัวมากนะเพราะว่าเหมือนเราแบบเห็นภาพลวงตาเราเห็นเป็น 70,000 นับแบบไม่ผิดแน่นอนนะครับผมพอเทรดมาแล้วเอ้ากลายเป็น 7,000 เฉยเลยนะครับผมตรงนี้เพื่อนๆก็ระวังกันด้วยนะครับผมจะเทรดกับใครเนี่ยผมว่าควรกดบันทึกวิดีโอไว้เลยนะครับพอดีว่ามันถ้ามันเกิดเรื่องนะเราจะได้ยื่นตรงเนี้ยให้กับทางเราผู้พัฒนาเขาจะได้แก้ไขปัญหาตรงนี้โดยการแบนไอคนที่มันใช้สคริปต์ดึง unit ของเราไปนะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็มี 3 เรื่องหลักๆที่ผมจะแจ้งให้ทราบนะครับเพื่อนๆ dupe เพชร dupe unit และก็ใช้สคริปต์ดึง unit นะครับเพื่อนๆล่ะครับเคยเจอแบบไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ทีนะครับผม